ดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V ครับ ตอนนี้เราอยู่
มั่ว รายการอินบล็อกส์อะไรอยู่ในกล่องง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 อง
อย่ามั่วนะ อะไรอยู่ในกล่อง
คุณการชอบมั่ว
อ๋อ diamond เราไป diamond หายไปไหน เราไปขุด diamond สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
อิน
Minecraft PE ไม่ใช่ มาอยู่กันที่ Spawn Monster Minecraft 2 ตอนที่2
คุณทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่ล่ะ คิดดูสิบ้าง เราจะเอาขนมปังไป เพราะมันกินง่ายสุดเลือดเพิ่มประมาณ3
แต่ของทอดมันเพิ่มแบบบาซีนะ
ใช่ของทอดอันนี้มันของอบ ไม่ต้องอบเลยด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ ย่างของย่างนี่ไม่ใช่ของทอดพูดผิดครับ คุณขุดได้ คุณขุดไอรอนได้เท่าไหร่เนี่ยทำไมเยอะจัง
มันมีสแลบไอ้นี่ไหมเนี่ยอ๋อไม่มี ไอรอนคุณรู้ไหมว่าผมทำหินนี่ได้แล้ว
ทำยังไง
ก็ เอาหินสีขาวนี่ไปคราฟ เป็นหินแบบนี้ อ้าวแล้วก็เอาไปคราฟมันจะได้เป็นแบบนี้โอเค
ไม่โอเค
เราทำถังน้ำมาก่อนเลยตอนความเดิมตอนที่แล้ว
คุณโอเคแต่ผม KO
หลังจากที่
ทำทางน้ำ
เราตายในสปามมอนสเตอร์แล้วก็วิ่งกลับไปตึน
ถ้าคุณกากไง
เออใช่อะไรก็กาก คุณรู้ไหมว่า กว่าต้นไม้จะโตเนี่ยผมเล่นมาตั้ง1 สัปดาห์แล้วนะมันเพิ่งจะโต1 ครั้ง
คิโม
คีโมอะไร
คุณโหลด ไหมครับ 0.11.1 ไม่แค่ได้ไม่กี่วันเองนะ
รู้แล้วนะ
คุณบอก1 สัปดาห์แน่
แต่ผมเล่นเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยตอนนี้ผมคือมืออาชีพแล้ว
แต่ผมมีแต่เมืองอาชีพ
มืออาชีพใช่ ทำอาชีพโอ้ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ ผมไม่ชอบกินหมู ไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบหรอกไม่กินเลยไม่กินเลยไม่กินไม่
นี่มันอิสลามห้ามกินหมูแต่นี่มันในเกมกินได้
ขอโทษทีครับ
ไอ้ buffalo
Buffalo and duck ไม่ใช่ Buffalo and dog บอย
and dog ไอ้หมา
บอกยังไม่ทันขัด
แมว
ตักน้ำแบบรั้ว ตื่น นี่ได้เลาะทรายไปเครื่อง กลายเป็นทราย
ตักนะ
เราเลือกทำไง
คุณให้คนดูเอา ดูสกินคุณยังอะ
ให้ดูตั้งแต่ตอนที่แล้วสนใจดูทุกครั้งนี่ใส่รองเท้าด้วย เราเป็นนักบินเราต้องใส่รองเท้าด้วยเผื่อตกเครื่องบิน
กาก
ตรงนี้เราจะตกแต่งหลังจากที่เราเลาะทรายตรงนี้ไปทำกระจกมา ตรงนี้ก็เอาเป็นกับดักให้สัตว์มันตกลงไปหรือ monster อะไรก็ตามที่ตกลงไปในนี้ผมจะฆ่ายกเว้นสัตว์เลี้ยงผม
แจ้
ม
มอว่ะมอ
อไม่ใช่ มอ
สัตว์เลี้ยงเขาเป็นด็อก
dog and duck dog and dog and chicken
ลุงพีชิคเก้นนุ่น ใช่ก๊อปก็พริก
พี่ ผมก็ buffalo ให้ไม่ใช่นั่นโตแล้วโตลี
หมู
โตดีโตเร็วเร็วนะ
เทสโตฟิตเรื่องฟิตเหมือนฝรั่งมันแจ้ง
อ้าวคนนี่
<laughs>
มาร้องเพลงในตอนนี้โอ้
เสียของฟรีๆอย่าบอก
เสียของเลย
เอสโซฟิเอสโซ
ไหนเจอ monster ตรงไหน
เอสโซฟิ
ปักไฟตรงนั้นเพื่อความ safety
มาสเตอร์ตรงโน้น
อย่ามา ชี้ในจอ โหตรงนี้มืดมากเลยอาจจะมี spike อยู่ได้วันที่ spike ซาดีไหม
สบาย
อย่าบอกนะว่ามี คือ มี อะไรอัปเดตบ้างโอเคเราจะมา
อาเบะ
ดูอัปเดตในนี้กัน
อาบีอาบี
สิ่งที่อัปเดตเกี่ยวกับนี้โอเค
สปุกกี้สปุกกี้
อย่างแรกเลย มีสิ่งมีชีวิตเพิ่มเข้ามานั่นก็คือแมงมุมพิษ แล้วก็
คิโม
ค้างคาว
ขี้โมอะไร
ซอมบี้เด็ก
เราจะทำน้ำฟิใช่
ซอมบี้เด็กมันจะมี
ซอมบี้เด็ก skeleton ขีด spider
คีสไปเดอร์ ไม่แน่มันอาจจะมี ตั้งแต่ก่อนจะเวอร์ชันนี้ด้วยซ้ำแต่เราโหลดมาเป็นเวอร์ชันนี้เลยเราก็ไม่รู้นะ
ใช่ ใช่
ต้องขอโทษทีด้วยนะ
แล้วก็ปลาหมึก slime ไฟไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์
ไซส์กลางไซส์โตไซส์ตัวเหี้ย คุณทำอะไร
ไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็ก
คุณทำ
น้ำ infinity แต่ถ้าเราตักรัวแล้วก็โอ้ ตักรัวมันจะไม่ใช่มันจะไม่กลายเป็น infinity กลายเป็นเหมือนเดิม โอเค
น้ำ infinity is a หรือเปล่า
หาชุเด
ไม่ใช่
ผมเป็นผมนะ
ชุเด
ถ้ามันเกิดตรงนี้ปุ๊บใช่
วีเด อาวะ
ผมจะปล่อยให้มันโดนเลย
เนี่ยเราจะมาดูกันนะว่ามันไหลไปทางไหนมันไหลมาทางนี้เราก็จะทำหลุมไว้ขังมัน
เจ อาชุเด
อย่า
วีเด
โอเค
เป็นผมนะผมเอาเบ็ดตกปลาที่
อาวะ
เอาเบ็ดตกปลานะปุ๊บผมก็เอาตกเล่นเลยอะ
ชุเด
โอเคทดลองก่อนดูซิมันไปจริงไหม
วีเด
เราจะไปทางไหน ออดแอดออดแอดออด
หนึ่งน้ำลง
ไปตรงนั้นพอดีเลยนี่
กากว่ะ
กากละอ๋อกากละมันเป็นกองทัพมดของลุงพีนะ
กากว่ะ
กากละ
กากว่ะ
แล้วก็มีคนชื่อ
อย่ากวนประสาท
เดี๋ยวคนภาษาอ้าววันนี้จะตีหัวนะ โอเคเราจะ
ไดยูชะ
โกยูชะไดยูชะ มันมีหลายชื่อนะคุณโอ้ ท่านผู้ชมดู ไม่ต้องกลัวผมขึ้นไปได้นี่เป็นไงสองบล็อกก็ยังขึ้นได้
กาก
กากไรกัน นะ หลักสูตรไม่มีใครรู้เลย มันก็จะโผล่หน้าไปตรงไหนโผล่หน้าไปตรงนี้ไม่ใช่โผล่หน้าไปตรงนี้ไม่ใช่ โผล่ไปทางไหนผมขอดู อ๋อมันจมอยู่ตรงนี้เลย ก็ต้องทำทางเดิน
ทางเดินไม่ช่วยเบียด
นี่ฮะดูซิว่ามันจะได้ผลไหม มันจะปักไฟเอาไว้หน่อย ฝ่ายธรรมะกับฝ่ายธรรมเป็นศัตรูกัน พูดจริงนั่นเนี่ยมันจะรอเล่น เอ้ยนั่นมันอะไร เอ้ยบินผ่านเนาะบินผ่านหน้าบินตัดหน้าไม่ดี ผมปิดโหมด monster อยู่นะผมกลัวมากผมอ่อนด้วยอ่อนด้วยกลัวด้วย
คุณต่อสู้ไม่เก่งสิล่ะ
ผมไม่กลัว ผมไม่ได้เก็บนะครับผมก็ไม่ตายครับ
โอเค
ลองดิ
ได้เลย เปิดโหมด monster ครั้งแรก ครั้งที่สองแล้วมั้งครั้งเป็นล้าน ตึนตึนนั่นนั่น ระวัง
มันยิงแม่นทุกนัด
ยิงแม่นทุกนัดแน่นัดมันจะยิงถี่แล้วแหละเวลาอยู่ใกล้
ยี่คุณมีเลี้ยงหมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมยิงแม่น
ไม่มีหลายตัว
ยิงแม่นมาก ตีก่อนตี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 มาแล้วเสียงน้ำเตือนภัย โอ้ยิงแม่นมากอะ
ไม่มีหลายตัวเหมือนกัน
ก็รอสักครู่นะ
ฮ่าฮ่าฉันส่งลูกถึงแม้แกจะทำกับดักยังไงฉันจะส่งลูกน้องของแกมาทำลายเจ้า <laughs> ฆ่ามัน จะไหนผมตายไม่เป็นไรฉันจะทำให้แกเกิดใหม่มาได้
ทัน ก่อนเราต้องไปทำสลับรู้จักไหม
<laughs> ไม่รู้จักอ่ะ
สมน้ำหน้า ซาที่ไหนเราไม่ได้สมน้ำหน้าเลยโอ้โหไม่น่าว่าเลยมัน
เห็นไหม ฉันส่งลูกน้องมาแล้ว <laughs> มีลูกน้อง
กินขนมปังเล่น
ทุกคนมันเป็นซอมบี้
ไอคนเมื่อกี้ที่ผ้าเนี่ยที่บอกทุกคนมันเป็นซอมบี้นั่นน่ะ น้องผมมันพากเล่นนะมันพากมั่ว มันชอบมาเสือกแบบนี้แหละ ทำให้ YouTube เราเสียเพราะมันเนี่ยแหละครับ
ตอนนั้นทำซีรีส์ลุงพีเสียเลยกะจะทำเหมือนลุงพีซะหน่อย
มันทำมันก็มาแย่งเล่นใช่ไหม
ยังเล่นภาคเสียงโอ้ โหสไปซอมบี้ creeper เอาล่ะถ้าเราจัดการสไป เราก็จะ
สไปต้องเตรียมแก้วน้ำก่อน
ใช่แล้วก็เอาลูกอมใส่บูมเลยฮะ ระเบิดลูกอม
ระเบิดกลายเป็นโกโก้คัน
ระเบิดกลายเป็นก็คันนใช่ผมชอบกินอาหารของสัตว์ใหญ่นั่นก็คือวัว กินเนื้อวัวเพราะวัวมันเป็นสัตว์ตัวใหญ่ มันก็น่าจะเพิ่มเลือดเลยเยอะอยู่ เราเอาอะไรไปทำสลับ
แล้วขึ้นทิมแทง
เอาขึ้นทีมแทงเลย
แทงทิมแทงอ้าว
<laughs> เวลาเราอยู่ใกล้มันมันจะยิงทีมากเลยฮะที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  จุดน่าจะแกะ มันเยอะมาก ตรงนั้นไม่โอ้เจอตรงนั้นปากไฟตรงนั้น ใครบอกแล้วว่าผมคือ creeper ไม่
โอ้ยอีกตัวหนึ่ง
ฆ่าแบะฮะฆ่าแบะฆ่าแบะ
ไอแบะ
ไม่ใช่อาแบะ
แอแบะ
แกะแบะ
หักแล้ว
ที่ขุดเฉาะก็ได้งง
เฉาะหัว
จุดสไป
เฉาะหัวชึก
จุดสไปตรงนี้ก็ปักไฟตรงนี้
มา creeper ด้วย
ซอมบี้มัน เจอเนื้อเน่ามันตรงนี้ก็ ต้องคราฟดาบหินอีกแล้วเหรอเนี่ยเราตอนนี้เราอยู่ยุคเหล็กแต่ค่อยๆถอยหลังกลับไปเป็นยุคหินเหมือนเดิม
ทำไม
โน่ไม่รู้อะ
โอ้คุณกากใช่ไหม
กักละ
ลองดูดิ iron ของคุณนะ
เอาละ โอเคสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสียงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเอ้ยเดี๋ยว
วันนี้มีหน้าทำไมถึงร้อนเนี่ยลืมเปิดพัดลมนะ
เปิดสิ เปิดเลย เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เสือกเสือก
จากนั้นเราจะใช้
เจ็บไปหน่อยสิ
นี่ไม่ใช้แน่ไม่ใช้แน่ไม่ใช้แน่อันนี้ก็มันอยู่โซนอาหารเลย โซนอาหารอะไรต่อ อันนี้ไม่ได้
ไปตายซะ
ไม่เราไม่ตายง่ายๆ cobblestone มาอยู่ในโซน item ได้ไงฐาน ผมจัดไม่เป็นระเบียบ อันนี้ของที่ขุดด้วยมือเปล่าและแตกเลย ไม่ขี้เกียจตายในหนามเนี่ย
ตาย
มีคนแกะแล้วเอาล่ะตอนพร้อมจะมาอยู่ด้วยยัง
ได้ไงเหรอ แบตผมยังไม่ชาร์จเลยนะ
ไปชาร์จเดี๋ยวไปชาร์จ
ที่ชาร์จแบตไม่รู้พ่อเอาไปไหน
เฮ้ย โอ้โห16อันเยอะไปไหม เอาอีกเอาอีก ก็ได้ เยอะเลย แล้วก็จุกแค่อันเดียว คนด้วยมือเปล่าและแตกเลยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
โอ้
ของ creeper ก็เอา
กระจกทำไมคุณไม่เก็บหมดแล้ว
เก็บให้หมดเลยเหรอ
เจ๋งหมดเลย
นาโมเรนาซีนาชิกิชีนาโอชินาโมริวะ
เก็บไว้ 64อัน46อันพอ
เอา
เตรียมสู้รบได้
สู้ขอให้แม่งตาสู้ขอให้หุยาตายเย
ที่คุณอยู่
่
คือแม้ถ้าเกิดผมกับอับดอนมาจอยกันแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้น อับดอนจะไม่ตีผมเลยผมก็จะไม่ตีอับดอนเลย
มั่ว
แต่ถ้าเป็นคนอื่นนะคือมือใหม่ที่เพิ่งเล่นมาเข้าใหม่ๆเข้ามาปุ๊บ จะตีก่อนเลยนะถ้าเกิดรู้วิธีตีนะตีแบบ ตีทำไมนะรู้วิธีตีแล้วตีใหญ่เลยนะอะไรประมาณนี้
ฆ่าแม่งฆ่าแม่งค่ะ
ผมก็เคยเจอ แบบเอ้ยมาตีกันไหมผมก็บอกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันยิงกันเองมันยิงกันเอง
ไม่มาหลายตัว
ไหนคุณไม่ให้ผมดูอ่ะ
อะไร
เนี่ยไม่ดูเนี่ยไม่ดูเนี่ยมวย
โอ้โห
เห็นไหมเอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่ยิงกันเองยิงกันเอง
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นเฮ้ย
เฮ้ยผมจะดู
เนี่ยทีวีดูไปเราจะสอนคนดูเขาทำพี่แบทสวัสดีแบทเป็นไง
ผมจะดู นี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งขนาดพี่เกอร์พี่แท็กเขายังอย่าพึ่งเลยพี่แท็กเขายังดูเอ้ยแม่งตีกันเองเว้ย
เน่โอ้เหลือสองคนโอ้อันนี้รีบปิดเลยรีบปิดเลยรีบปิดให้ดูไม่ดูไม่ดูไม่ดู ไม่เอา
ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วอย่าบอกเอาไม่ตีกันอีกแล้วตีกันแล้วเอาเราให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยดู
มันตีกันเองก็ดีไม่มีอะไรเลย
ไม่ตีกัน
ไม่ใช่เปิดมาโอ้โหสนั่นเลยนะ
ลองขุดดู
ไม่กล้า
ทำแบบพี่แท็กอะวางแผ่นรอง
สลับทีนี้มันก็จะยิงไม่แม่นดูสิ
แล้วก็ตีไม่ได้
น่านไงยิงแม่นอยู่
บอกแล้วเองต้องไว้ข้างบนและเอาวันแผ่นนั้นไว้ข้างล่างแล้วก็ขุดลึกให้มันลึกไปหน่อย ต้องลึกอีก พี่แท็กเขาก็ทำแบบนั้น
ผมรู้แล้วพี่แท็กผมลืมพี่แท็กไป น่ะยิงกันแม่น
ยิงกันทำเป็นเล่นเลย มันจะมองไม่เห็นไง
สลับเนี่ยแล้วมันมองไม่เห็น ใช่มันมองไม่สลับ
ต้องวางบล็อกนั้นก่อน เอา
นี่
วางนั้นอีกทำไมเรา เอาให้วาง cobblestone ดี
มันก็เป็นตรงนี้โอ้ยเหมือน
ข้างบนข้างบน เออ
ตรงนี้ก็วางสลับ ตรงนี้โอ้โห อยากเก็บจะเก็บไหม
ไม่ใช่ข้างล่างอะวาง slab
อ่านตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม ตรงนี้วางสลับใช่ไหม
ไม่ใช่มันต้องก็ได้แค่นั้นก็พอแล้ว
จะไม่ดูอ่ะ
มันต้องสูงอ่ะ
โอเคขอตรงนี้ขอจบการนำเสนอสำหรับ